ขนมปังชุบไข่ทอดนะคะเช้านี้ อาหารเช้าของแม่รัตน์ สวัสดีจ้าทุกคนเช้านี้ฝนตก จะทำอะไรก็ลำบากงานสวนวันนี้ นั่งดูฝนตกอยู่เนี่ย 6 โมงเช้า อากาศดีมากเลย วันฝนตกลมแรงมาก แรงแบบ ก้อนอิฐยังล้มมานึกดู แรงจริงๆ ไม่รู้จะแรงไปไหนเนาะ ช่วงนี้เพื่อนๆดูแลสุขภาพด้วยนะ ระวังเรื่องฟ้าฝนด้วยเพราะฝนมันตกหนักเดี๋ยวน้ำท่วม จุดไหนเคยท่วมก็ระมัดระวังด้วยนะคะ พยายามหามุม <laughs> หามุมนั่งดูสายฝน แล้วก็จะนั่ง กินอาหารเช้าแบบง่ายๆ <laughs> มุมไหนก็มืด เอ้ย โหยิ่งมืด อยากให้เห็นสวนด้วยค่ะ อยากให้ทุกคนได้เห็นสวน เดี๋ยวนะ อย่างนี้ไหม <laughs> ลงทุนอย่างแรง ลงทุนมาก ประมาณนี้ก็ได้ อาหารเช้าก็เป็นขนมปังชุบไข่ทอด ง่ายๆเนาะมากินด้วยกันค่ะ เช้าๆจะมีนกบินลงมา เดิน ตามสวนนะ ขนมปังชุบไข่ทอดนี่ต้องกินกับ น้ำ อะไรนะ น้ำจิ้ม ไก่ น้ำจิ้มไก่ของ แม่ประนอม อร่อยมาก ทำกินบ่อยมากเลย ก็จะเห็นวิวข้างๆเนาะ จริงๆถ้าฝนไม่ตก ป้าว่าจะออกไปนั่งข้างนอก ให้เพื่อนๆได้เห็น ส่วนอีกข้างหนึ่งก็ว่าจะทำอยู่แต่ยังไม่ทำก็เลยยังไม่พาเพื่อนๆไปดูอยู่ ว่าจะทำอีกสไตล์หนึ่งถ้าทำเดี๋ยวค่อยพาไปดูเนาะ อร่อยมาก ตกเกือบทุกวันเลยช่วงนี้ อากาศดีจริงๆ กินไปคุยไปนะคะคลิปนี้ ไม่ได้แต่งหน้านะ ไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้ทาแป้งอะไรเลย สิวขึ้น โอ้นกนกนก สิวขึ้นเม็ดเบ้อเร่อเลย ไม่ใช่สิวสาว <laughs> ล้างหน้าไม่สะอาดค่ะ สิวเลยขึ้น <laughs> กินไปคุยไปแบบเป็นกันเองนะคะ อย่าคิดอะไรมาก <laughs> ง่ายๆ ถือว่าเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติคนหนึ่งนะคะ มีอะไรก็แนะนำได้ บอกได้เลย ฝนกระเด็นเข้ามา ขนมปัง2แผ่นนี่อิ่มเลยนะ ซุปไข่เต็มๆ ซุปเยอะๆ นี่เอาไปทำให้เด็กๆทานตอนเช้านี่ได้เลย อยู่ท้องและมีประโยชน์มาก ลืมซื้อไอ้นั่นอะ ถั่วเหลืองเจ้าฟ้า ไม่รู้ว่าที่จังหวัดอื่นจะมีขายไหมเนาะ แต่ว่ามันเป็นสูตร มันเป็นผลิตภัณฑ์ของจังหวัดภูเก็ตนะคะ ถั่วเหลืองเจ้าฟ้ามาชงใส่น้ำร้อนใส่น้ำตาลหนึ่งอร่อยมาก เพราะว่าแม่รัฐไม่ดื่มกาแฟค่ะ อย่างนี้ก็นมแล้วก็ถั่วเหลืองเจ้าฟ้า เช้าเช้าถั่วเหลืองเจ้าฟ้าร้อนๆสักแก้ว สุดยอดเลย เสียงการ้อง ตอนเช้ามาพวกนกพวกอะไรเขาก็บินออกไปหาอะไรกินเนาะ นะ ธรรมชาติดีมากเลย เดี๋ยวจะพาเดิน ดูดอกไม้ สักนิดนึง ไม่อะไร ดมดม หอมมากเลย ชื่นใจ ท้องฟ้าครึ้มอยู่เลย ดอกนี้บานได้ 2-3 วัน ดอกพุดบานได้ 2-3 วันไปแล้ว นี่ เริ่มโดนน้ำ ฝนตกทุกวันช่วงนี้โดนน้ำเน่าละ เดี๋ยวปล่อยเขาร่วงเองเนาะ แม่รัฐจะชอบสไตล์แบบ ดอกพุด ดอกสเลเต ดอกมะลิ ดอกแก้ว ดอกแบบหอมเย็นๆ ชอบแบบนั้น ว่าจะเอาชบาลง คิดว่านะ ไม่แน่นี่อาจจะถอนออก ถอนออกแล้วชบาแบบนี้มาลง ดูก่อน ดูก่อน นี่คือฝนยังตกอยู่เนาะ ยังลงนิดๆ เนี่ยมาดู ผักเราขึ้นเต็มเลย อันนี้มันใบบัวบก เดี๋ยวเขาขึ้นเยอะๆก่อน เดี๋ยวค่อยเก็บไปกิน ขึ้นเต็มเลย แม่รัฐว่าโซนเนี้ย แม่รัฐจะเอาชบาออกทั้งแถวเลย ทั้งแถวเลย แล้วจะลงผักอย่างอื่น จะลงพวกแตง ถั่ว พริกอะไรพวกเนี้ย ว่าจะทำอะไรเขาเรียก ทำค้าง ค้างให้แตงเลื้อยขึ้นอะ อะไรที่กำลังเพาะไว้กำลังขึ้นเลย ที่เพาะไว้เมื่อวันก่อนน่ะ นี่ นี่ขึ้นเลยค่ะ นี่ขึ้น อันนี้เป็นโซนอะไรเนาะ กวางตุ้ง กวางตุ้ง กวางตุ้งเราขึ้นแล้ว ขึ้นเต็มเลย ขึ้นพร้อมหญ้า หญ้าก็ขึ้น <laughs> หญ้าก็ขึ้น มีทั้งหญ้า นี่ มีทั้งหญ้า มีทั้งกวางตุ้ง มาดู มาดูคะน้า อุ้ย คะน้าก็ขึ้น ใช่ไหม คะน้าหรือหญ้า เดี๋ยวดูอีกนิด อ๋อ กำลังแตกขึ้น คะน้า คะน้ากำลังแตกขึ้นเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค อันนี้คะน้าละ เป็นคะน้าเรากำลังขึ้นแล้วค่ะ เนี่ยกำลังแตกขึ้นแล้ว เดี๋ยวกลับ นี่คะน้า คะน้าแตกขึ้นแล้วนะกวางตุ้งก็ขึ้นคะน้าก็ขึ้น ทยอยทยอยขึ้นมาละแทงดินขึ้นมาแล้วนะคะเนี่ย แทงดินขึ้นมาแล้วอุ้ยโดนนี่เลยนี่ไม่ใช่ กำลังขึ้นแล้วก็มาดูผักบุ้งผักบุ้ง ผักบุ้งก็ขึ้นแล้วเนี่ยขึ้นเต็มเลยค่ะ ผักบุ้งเราก็ขึ้นแล้ว ฝนตกหนักเลยมันจะเป็นยังไงมั่งน้ำมันเซาะไปไหนหรือเปล่าในผักบุ้งนะคะ โอ้ยดีจังเลยขึ้นหมดแล้วเนี่ย นี่ผักบุ้ง กำลังแตกขึ้นเลยค่ะเนี่ยนี่ใช่ไหม สงสัยจะใช่นี่ขึ้นละเริ่มขึ้นแล้วเหมือนกัน ไม่แน่ใจ ส่วนนี้กระเทียมใบบัวบกก็แทรกขึ้นเต็มหมดแล้ว กระเทียมต้องใช้เวลาให้เขาได้แตก เพราะเขามีเปลือกหุ้มอยู่เนาะ หอมแดง มีทั้งแตกยอดและยังไม่แตก วันก่อนเอาอันนี้ลง สะระแหน่แทรกลงตรงนี้เดี๋ยวค่อยซื้อมาแล้วลง ให้เยอะกว่านี้ก่อน โอเค เช้านี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ